สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินรามยอนอีกครั้งนะครับ <coughs> อร่อยครับ อันนี้เราต้มมาม่านะครับ เป็นมาม่าครับ แต่เราใส่ถ้วย เราก็ใส่ไส้กรอกด้วย แล้วก็ใส่ไข่2ลูก แล้วก็อันเนี้ยเป็นเนื้อ ไม่เนื้อ มันคือ ส้มปลา ที่ พี่สาวส่งมาให้ Hi ไม่มีใคร พูดคนเดียว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม เกือบเที่ยงคืนแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะพาไปไม่ได้พา หมายถึงว่าพรุ่งนี้เราก็ทำงานเหมือนเดิม ไม่มีอะไร เพราะว่าเราว่างมาก เราก็มาอัดคลิปแบบนี้แหละ อร่อย ชีวิตนี้เราขาดมาม่าไม่ได้ ไม่ชอบกินข้าว ชอบกินมาม่า เพราะว่า กินมาม่าแล้วมันได้แบบ ซดน้ำแบบร้อนๆเงี้ย เพราะว่าเราเป็นแบบภูมิแพ้ไง เราจะมีปัญหากับแบบ เกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจ พอเรากินได้กินน้ำร้อนๆเงี้ย มันจะแบบโล่งคอเงี้ย ตกใจหน้าเลย แอปมันบีบหน้าวุบเข้ามาเลย ส้มปลา อร่อยครับ คือสั่งมา ไม่ใช่สั่งดิ พี่ส่งมาให้เป็นกระปุกใหญ่มากอะ ไส้กรอกนี่ก็เป็น ไส้กรอกจากคูปัง ราคา 3,000 หรือ 4,000 นี่แหละ ไม่แน่ใจ สั่งเมื่อวาน ของส่งวันนี้เลย มีแหง สดน้ำแล้วมีแหงสู อร่อย ไผ่ คือตอนเนี้ย ไม่อยู่ในช่วงเก็บตัวนะ เพราะว่าไม่ได้เก็บตัวมาตั้งแต่แรก ก็เก็บแหละ หรือไม่เก็บวะ ก็จริงๆไม่ได้เก็บหรอก แต่แค่ไม่มีตังค์ออกไปเที่ยว มันได้อยู่แต่ห้อง แต่ขนม นม ทุกอย่างเยอะมาก มีกินไม่ขาด นี่คือสาเหตุที่เราเก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าเราซื้อแต่ของกิน นี่คือซื้อขนมมาไว้แบบเยอะมาก เอาไว้กินแบบ แทนข้าวเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจทำอาหารด้วยแหละ <coughs> เพราะว่าทำกับข้าวครั้งหนึ่งมันยุ่งยาก มันจะต้องแบบ ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเมนูที่เราทำส่วนใหญ่ ง่ายๆก็จะแบบผัดกะเพรา คิดไม่ออกก็จะแบบผัดกะเพรา แล้วก็ผัดกะเพรา คิดออกแค่เนี้ย ถ้าเป็นเมนูอื่นใช่ไหม เราก็ทำได้ แต่ว่า พอเราทำแล้ว มันไม่ค่อยมีคนกินด้วย ไม่รู้ว่ามันไม่อร่อย หรือว่า อะไร แต่ทำแล้วไม่มีใครกิน ถึงจะหน้าตาแบบ ทำออกมาแบบหน้าตาดีมาก ทำออกมาแบบน่ากินมาก แต่สุดท้ายก็กินคนเดียว นี่คือสาเหตุที่เราไม่ค่อยอยากทำอาหาร ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งคือแบบโอ้โห ลงทุนมากนะ ซื้อแบบจานมาอย่างดี ซื้อแบบ โน่นนี่นั่น กะแบบดีนะแบบไม่ซื้อแบบ เครื่องปั่นมานี่แบบ คิดเลยว่าแบบจะเอาแบบเครื่องปั่นมาจะทำแบบเป็น อาหารแบบสไตล์ฝรั่งไปเลยอะ ดีที่ไม่ซื้อมา แล้วก็ซื้อหม้ออบลมร้อนมา อันหนึ่งทำได้หลายอย่าง ทำขนมก็ได้ ทำกับข้าวก็ได้ อือหือ อร่อย อร่อย เห็นคนใน TikTok บอกว่า หม่าล่าที่ว่าอร่อย ยังไม่สู้มาหาเราหน่อย เราเผ็ดกว่าหม่าล่า แน่นท้องมาก รู้แล้วสาเหตุทำไมอ้วน ดูกินสิ กินเยอะมาก กินเหมือนแบบกินเผื่อพรุ่งนี้อ่ะ เหมือนพรุ่งนี้จะไม่ได้กินอ่ะ บางคนแบบ บ่นอยากอ้วน อุ้ยอยากอ้วน อยากอ้วน แต่กิน3คำอิ่ม มึงดูสิ มึงดูกู กูเนี่ยบ่นอยากผอม อยากผอม กินทีละกะมังอะ คิดว่าผอมไหม ผอมแหละ อย่าคิดมาก ถ้าใจเราผอมอะ ร่างกายมันต้องผอมก็ได้ เหรอ เป็นคนขี้เสียดาย เวลากินข้าวเนี่ย จะต้องกินให้หมด เพราะว่าแบบ เราจะนึกถึงช่วงที่แบบเราลำบาก น้ำทุกหยดมีค่า เพราะฉะนั้นซดให้หมดครับ บุยบุย
Take me to the sky.